ไนท์ฟีเดอร์เป็นไดโนเสาร์ประเภทเทอโรพอดหรือมีลักษณะคล้ายเทอโรพอดที่มีขนาดใกล้เคียงกับแฟง รูปลักษณ์ของมันไม่ปรากฏแน่ชัด เนื่องจากแทบไม่เคยถูกมองเห็นแบบตรงๆ แม้กระทั่งตอนที่มันถูกเผาทั้งเป็น ก็ยังเห็นเพียงเงาเลือนลางเท่านั้น ตัวของมันดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยของเหลวสีดำคล้ายยางดิบ ซึ่งเมื่อแฟงพยายามกัด มันก็มีของเหลวชนิดนี้ ติดอยู่บนใบหน้าของเธอด้วย ซึ่งอาจอธิบายได้ว่าทำไมมันถึงติดไฟง่ายและกลัวไฟ เป็นไปได้ว่าสารนี้ถูกสร้างขึ้นมาจากร่างกายของมันเอง เพื่อใช้ในการพรางตัว คล้ายกับสารแวนตาแบล็กที่ดูดกลืนแสงแทบทั้งหมดในโลก ไนท์ฟีเดอร์เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่เร็วที่สุดในซีรีส์ มันสามารถไล่ตามฝูงของไทรเซราทอปที่กำลังหลบหนีได้อย่างง่ายดาย หรือแม้แต่สเปียร์ก็ยังหลบมันไม่ทัน มันสามารถแอบซ่อนตัวในเงามืด และพุ่งเข้าหาเหยื่อภายในพริบตาเดียว อย่างตอนที่มันโจมตีสไมโลดอน เสียงกรีดร้อง ระหว่างล่าเหยื่อไนท์ฟีเดอร์จะเปล่งเสียงร้องแหลมสูง ซึ่งอาจใช้เพื่อให้เหยื่อตกใจหรือสับสน ในการล่าสเปียร์และแฟง มันได้ส่งเสียงกรีดร้อง จนทำให้พวกเขาชะงักลง และเปิดช่องว่างให้มันจู่โจม หลังจากที่สเปียร์และแฟงถูกไนท์ฟีเดอร์ตามล่า เมื่อไฟในแคมป์ดับลง มันได้เข้าจู่โจมทั้งสองอย่างเงียบเชียบ ด้วยเสียงกรีดร้องอันทรงพลังที่ทำให้ทั้งคู่เจ็บปวด ก่อนจะแยกแฟงออกไป แล้วไล่ล่าสเปียร์เพียงลำพัง ซึ่งในระหว่างการต่อสู้ สเปียร์บังเอิญทำให้หอกกระทบกับพื้นจนเกิดประกายไฟทำให้ไนท์ฟีเดอร์ผงะและแสดงอาการกลัวอย่างชัดเจน เขาจึงรู้จุดอ่อนของมัน และเริ่มใช้ประกายไฟเป็นอาวุธ ในคืนถัดมา สเปียร์และแฟงได้วางแผนโต้กลับ และใช้ประกายไฟล้อมมันไว้กลางวง จากนั้นสเปียร์ได้ขว้างหอกติดไฟปักเข้าไปที่หน้าอกของมัน จนทำให้มันถูกไฟคลอก และสิ้นใจตายในกองเพลิง